อบรมโครงการครูผู้สอนวิชาการมอบโล่เกียรติบัตรผมขอเรียนที่ประชุมครับว่าที่มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนศรีสวัสดิ์อนุบาลศรีสวัสดิ์เรียนเชิญท่านประธานได้มอบโล่แก่ สองคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับคือ
ก็ชื่อบนมือของการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ให้นักเรียนครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานอนุกรรมการ
อย่างยั่งยืนต่อไป
สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สู่วาระนะครับจะมี
เพื่อให้ประชาชนสร้างและพัฒนาการเรียนระบบสหกรณ์และนำไปใช้ในดับ ยุทธศาสตร์ที่สอง ยุทธศาสตร์ที่สาม การเชื่อมโยงเครือข่ายสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ และสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้มแข็งของขบวนปรับปรุงกฎหมายสหกรณ์ให้เอื้อต่อการพัฒนา
จังหวัดครับ
เชิญเลยครับ
คำสั่งต่างๆที่ทาง ก็จะมีเรื่องคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน ตามเอกสารแนบสองนะครับ คำสั่งที่เกี่ยวข้องกับระดับจังหวัดนะครับก็
ต่างๆนะครับแล้วก็อธิบดีแต่ละกรม